โกเมสพี่ขอเล่นหน่อย
ใหญ่ ผมไม่ใช่กูเมส
เอาไม่ใช่ลืมอะไรนะแม่งเอ้ย
ไอยุน
แม่งจำสลับผิดกับทุกคนเลย
เอ้ยซ้ายขวาอย่างเดียว
เฮ้ยอันนี้สวิกเหรอ
เออซ้ายแนะนำให้ซ้ายขวาส่วนสวิตช์คือการเดิน
เฮ้ย
เออ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นนุ่นยน
เฮ้ยอะไรวะ ขึ้นกับลง
โอ้ไม่นะปืนใหญ่กูแตก
เฮ้ย จ้า
เฮ้ย
เฮ้ย ได้ละ
อย่าพัง
ไปเลย โอ้ยพังแล้วโอ้อะไรมันเล็กที่เดียวเองอะ นี่นี่นี่งันงันโอ้ งัน โคตรมันเลยอะ
เปิดอีกรอบดิพี่สวิตช์อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
ขี่เลย
ตัวนี้เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ถ้ามันเลี้ยงยากจังวะ
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ปิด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 ไม่ได้ปิดไม่ได้ จุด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 
สแครปกูไปแล้วสแครปกูผ่าน
เอา เดาเดา คุณเดา
จุดก่อนจุดก่อนจุดก่อนปิดไม่ได้ ปิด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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหมอแล้วมั้งหมออยู่แล้วมั้ง
เอ้ย ปิดผนึกสร้างอสูร
โอเคโอเคโอเค ไอ้เหี้ยไอ้กูไม่ได้
แม่งค้าง ลืมปรับ
เอา มันมีลูกโป่งได้ไงอะไรเขาบอกนะมันเละทีเดียว
ไอ้ลูกโป่งลบลูกโป่งออก
มันเละทีเดียวเฮ้ย บินไปแล้วบินไปแล้วไปเลยไปเลย
ไปเลย ไปเลย
ไปเลยไปไปอ่ะมันเละบอกแล้วมันเละทีเดียวไปช้า
ไปดอยตัวที่
อะไร
เอาต้องกดต้องกดสองคนเหรอ เดี๋ยว
โอ้ย
เฮ้ยเมฆไปกับพี่ไหม
ไอ้เปิด นั่นนั่นนั่น นั่น
Listen นี่กระจกเจ้ากระจกช่วยบอกฉันหน่อยสิ ใครเป็นเกย์กูนี่เกย์โคตรเกย์ แค่ก้มลงแล้วมึงก็หันตูดของมึงมา หันตูดมากูจะเย็ดตูดมึง แล้วก็ร้อง
โอ้ยเรือเรือเรือกู
เฮ้ย เฮ้ย แล้วจะไปยังไงเดี๋ยวเมฆ
เรือติดกันแล้วเราติดกันแล้วพี่เกม
เมฆเมฆ เมฆมันโดนเมฆ พี่มีพี่มีปืนอยู่ไม่ต้องห่วงเรือพี่มันเละเตี้ยเดียวอ่ะเอออะไร
เออ
เฮ้ย
ไปอ่ะ
อยากประกาศ
กูตายเลย
แล้วมึงแล้วมันติดยังไงเนี่ยมันบั๊กหรือไงวะ
โค
ฮัลโหลครับ
อะไรอ่ะเอ้ย
ไหนไหนคนดูตัวละครข้างในนะครับนี่ตัว
อะ อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่เอากูไม่เอากูไม่อยากเป็นนักรบนักรบเมื่อกี้เฮ้ย
กดกดกดเดินเรือหน่อยกดเดินเรือหน่อย
นั่นแหละ
เฮ้ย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 
นั่นแหละ
ดอยกดเดินเรือหน่อย
นั่นแหละนั่นแหละอยู่กับไอ้เมฆ
เดิน เรือเดินเรือ
ตัวเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะอะไรอ่ะ โยนหายไปแล้วพี่
เดี๋ยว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 กูขอโทษดิเออนั่นแหละเออนั่นแหละ
เอ้ยหวัดดี
เฮ้ย
เหี้ยยุ่น
เดี๋ยว
เว้ยปล่อยกูบ้าไอ้สัส
โอเคอ่ะยังโวยวายอีกจะปรับอีกเป็นหนึ่งร้อย
โอ้โห ไปอย่างไวแม่งยานหอมมาเละติดเดียวเอง
กูอยู่ตรงกับระเบิดทุกคนมาตะไทยเลย
สวัสดีเจ้าปีน้อง
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่มึงไอ้สัตว์มึงโดนกูยิงแน่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ขึ้นมา ขึ้นมา
ไอ้เหี้ยทำเรือกูอะเรือกูแม่งใหญ่นะมึงไอ้เหี้ย อืมไอ้สัตว์
อืมไอ้เรือ
สัตว์มาไอ้เหี้ย
ก็มันเปอร์เซ็นต์เป็นเรือผมเลย
ไป
ไอ้เหี้ยมึงโดนแต่กูไอ้เหี้ย
ไปแล้วเนี่ยกูไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แอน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 
เดี๋ยวปืนกลปืนกลกูหลุดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไป
มันยังยิงได้นะพี่มันยังยิง
เมฆ
มัน
ได้อยู่นะ
ครับ
รอบนี้เฮียยุ่นหัวอยู่ครบอ่ะแต่กูหัวล้านแทนเฮียยุ่น
โอ้ย ก็ดี
โอ้ยเฮ้ยอะไรในทะเลทรายโอ้ โอ้ทะเลมัน
เดี๋ยวเบาให้
ทะเลทรายมันเล็กนิดเดียวกูอะไรปืนกูกูยิงได้เฉยเลย
เล็กนิดเดียว
ยิงได้ไหมพี่
กิน แหม
แต่ปืนปืนอย่าพังนะปืน
หัวล้านเลย
ปืนอย่าพังปืน
ปืนไม่พังมึงดูพี่ดิป้องกันด้วยประตูบ้าน <laughs> ประตู
โอ้ยปืนมันกินปืนก็ไม่แล้ว
บอกแล้วทะเลทรายมันเล็กมันเล็กนิดเดียวมันกลัวอะไรวะ
ฟาร์มตังฟรีฮะ
เหลือเฮียยุ่นแม่งเล่นกูหัวล้านทุกรอบเลยว่ะ
มึง มึงได้แค่ตังร้อยหนึ่งนี่
เนี่ยมาละเริ่มยากแล้วมันระเบิดโอ้
ไปเออไปตรงเมฆไปตรงเมฆไปตรงเมฆอย่ามา
โอ้ไม่นะพี่
เออ
ตรงกูไอ้เหี้ย
พี่เรือผมมันแบกเรือผมมันแบกแล้วมันอาจจะล้มพี่
ยุ่นไปก่อนนี่ยุ่นยุ่นยุ่นก่อนนั่นนี่กดกดกดเดินเรือ
ไม่ได้ล้มเลย
อ๋อ
ลืมยุ่น
ไอ้ดอยกับยุ่นสบายสบายรู้พวกกูแม่งลำบากลำบาก
สบายเลยพี่หัวล้านสามรอบแล้วเนี่ย
เนี่ยไม่ได้หัวล้านเนี่ยมาจับฟังกูตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย
เก่งแต่ปากมาวัดกับกูหน่อยปะล่ะไอ้สัส
เธอ
เนี่ยไปแล้วเนี่ย
ตามไปแล้ว
ไอ้เหี้ยขี้โกงไอ้เหี้ย อะไรวะ
อะไรเนี่ยอะไรเฮ้ย
อะไรวะเนี่ยแม่งไอ้เหี้ยร้านอาหารสกปรกชิบหายอ่ะ
อุ้ย หายข้างหนึ่ง
ของกู เรือกูมาเละที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมฆเมฆ
เรือสีแดง
เมฆเพื่อนไอ้เมฆน้องไอ้เหี้ยจะเรียกเพื่อนไอ้สัตว์
เอา
เฮ้ยเมฆ เมฆ เมฆ
เปิดอยู่เหรอ
เมฆ กูหัวล้านแล้วเมฆ
ไม่ไม่มันพัก
เมฆไปหัวล้านแล้ว
เอา
เมฆพี่หัวล้านแล้วเมฆไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ได้แล้วนะ
ผมอ่านแล้วแม่งเร็วเกิน
โอ้ยรอดได้แล้วพี่ยังรอดเลย
แม่ง
เฮ้ยเหลือแค่นั้นแล้วน่ะ
เมฆ เฮล เอ้ยไอ้
อ้า
แม่ไม่เหลือแล้วแม่แม่ไม่เหลือแล้ว
อ้า
แม่มันเหลือแล้วแม่
ยังไม่เหรอ
แม่
ยังรอดเหรอยังอยู่ยังอยู่
แม่ ไอ้กูเจ็คเป็ด
กูอยากได้เทอร์โบอ่ะกูอยากได้เทอร์โบ
อ้าวโดน
กูเจ็คเป็ด
เทอร์โบสีแดงนะ
เรือไปแล้ว
เอาเจ็คเป็ดกูไปแล้วแม่เจ็คเป็ดไปแล้ว
ยังรอด ยังรอดยังรอดได้ไงอ่ะ
แม่
เทอร์โบแดงเหรอเดี๋ยวไปดูให้ก่อน
แม่ รอดอะไรแม่
เดี๋ยวดูให้มีด่านนั้นป่าวะ
คุณครับ เทอร์โบขาว
นี่เลยเห็นเก้าอี้ด้านหน้าปะนั่นแหละ
โอ้ยเฮ้ยนี่แหละ
ทำไมต้องวิ่งสอง
มากอันนี้กูชนะเว้ยเรือกูอึดมากมาละขอนั่งหน่อยขอที่นั่งหน่อย
ชุด ชุดกูแม่งไอ้เหี้ย
ข้างหน้านี่
โอ้ย
มันควรสลับสีกันอ่ะ
ไป จะเลย
อุ้ยแหลกมาก
กดละ
ปิงมากยิ่งคนเยอะยิ่งปิง
อืม ตึ๊ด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 
อะไรแล้วไปขึ้นข้างบนอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
ไม่หมดไฟยิงด้วยเหรอ
เฮ้ย ไอ้ดอยกูหัวร้อน
ตัวแตกเลย
ไอ้ยังไม่ตายเกิด
อ่า
เออไปนั่งกับไปดอยเออไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
ไม่เกลียดแล้วนั่งกับไปดอยเออ
เออ
บ้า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  ดูดิจะรอด
ปิงจริงๆนะเนี่ย
เอ้ยดูดิจะรอดไหม ฮึบฮึบฮึบเว้ยทำไมไม่มาขึ้นดิขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลัวเหี้ยกูไม่กลัวอะไร เนี่ยบินเหรออยากได้บินเหรอนี่บินได้แล้ว
บินเออได้บินได้บินได้บินได้
มันบินยังไงลูก
รวดเร็ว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 
คนบังคับคือยุ่นไม่ใช่กู
รวดเร็วรวดเร็วรวดเร็วมาก
บังคับโบยเฉย
โอ้ย
ดูความเร็วของโบดิ
ไม่บินเลยบินเอ้ยทำอ่ะเออบอกแล้วมันเล็กนิดเดียวมันทำอะไรไม่ได้หรอก
จะรอดอ่ะโอ้ย
เฮ้ยแล้วเว้ย เอ้ยเอ้ยตังฟรีเว้ยสัตว์
อ้าว
หัว
เรือ
หัวโล้นอีกแล้ว
เที่ยงที่ผมหายอ่ะ
กูบอกแล้วคนขับหัวหายไอ้เหี้ยด่าหลอก
อ่ะมีพร้อมแล้วมามีอะไรมาก็
น้ำมันพราย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียสัตว์ไม่เอา
เข้าไปรับกูเออ
หามาเละหามาเละติดเดียวไม่ไป มันต้องของใหญ่ๆอ่ะ
น้ำน้ำยาเต้น
ไม่เต้นเลยเลย
น้ำยาในปอดในน้ำยาเต้น
นี่เนี่ย
โอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยไม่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 
เอ้ยมันมันเละทีเดียวไปเลย ไปตายด้วยกันเลย
เฮ้ยน้ำยาเต้น น้ำยาไปน้ำยาน้ำแข็ง
อ่าอาตาไปเลย
ไอสัตว์
กูรอดไอ้เหี้ยโง่
ถ้ากูตายกูก็ต้องตายตามกูด้วยแหละ
ไอ้ยุ่นยุ่นทำบ้านระเบิดดิยุ่นทำบ้านระเบิดดิ
แม่
โอ้โหอยากให้ทำมันนั้นน่ะ
อืมสร้างบ้านเลย
มันนานนะเว้ย
บ้านจริงพี่เอาแล้วใครมาวางบล็อกบน
ไอ้สัตว์ ปิดเลยไอ้เฮียกูปิดเลยพี่พี่เดี๋ยวไม่กูไอ้เฮียไอ้เฮีย ของกู
น่าหลอก
ไอ้เฮียปิดก่อนเลยเฮียกูโดนแกล้งเลยไอ้สัตว์ปิดก่อนเลย ไอ้เฮีย
เฮ้ย
พี่ไม่ไม่ไม่พี่อิมดูดิ
ดี เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเปิดแล้วกันเปิดพีพีก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง บัก
What the fuck
ไหนพีพีไหนวะพีพีมันเล็กติดเดียวมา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  แสงสว่างยังวะ
พี่พี่ที่มันแม่งที่แม่งวาง
ทำ ไอ้เหี้ยแม่งไหน
กระบบ
ไหนไหน
เอ้ย
มันมันมันเล็กติด
ต้องวางจุดๆกัน
มันเล็กติดเดียว โอ้มันไม่ระเบิด
โอ้อยากให้ระเบิดเหรอพี่มาใกล้ๆ ตรง
ไหนไหน
พี่มา
นี้ตรงนี้
ไหนไหนตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้อะตรงนี้ตรงนี้
มา มามาดิสัตว์ สู้ความว่างไก่เพลิน มันเล็กทีเดียวไม่เป็นไรเลย
อ้าว ไม่ตบกูหายเลยอ่ะ
เนี่ยไม่ไม่ไม่เห็นตาเลยเนี่ยโอ้โหอันนี้ไข่เนี่ยเรื่องของไข่
เอ้ยเบ้เบ้ไอ้ไอ้เครื่องเอาปืนให้ไว้เดี๋ยวทำอะไรให้พี่มดู
นี่เรื่องของไข่เนี่ยเอ้ยเอ้ยขับ
แป๊บหนึ่งนะ
อ่าพี่
ขอ เวลาแป๊บหนึ่ง
ขับได้ด้วยเว้ย
มันไม่ใช่เรือพี่
มันคืออะไรมันมันน่าเล่นจริงๆเลยมันเล็กเหมือนกันเลย
จุด
ไม่ไปแบกรถเพื่อนพี่ฟุกรถเสีย
ขอขับได้ไหม
เอาไปแบกรถเพื่อนพี่ฟุกรถเสียเพื่อนพี่ฟุกอะ
เอานี่น่าเล่นนะขอเล่นเลยแล้วกัน
มันไม่ใช่พี่เอ็ม <laughs> ทนเป็นเด็กได้พี่
<laughs> บอกแล้วมันเละติดเดี๋ยว
เอ้ยพี่เอ็มพี่เอ็มอยู่เฉยๆหน่อยพี่
ไอ ไอเพิ่มไอเอาไอเพิ่มมาจากไหนอยาก เฮ้ย เฮ้ย
บ๊ายบาย
เฮ้ย
บายบาย
เอากูลงไป
บายบาย
ไอ้ ไอ้ เอากูลง ไอ้ ไอ้มันเละทีเดียวชีวิตเลยไอ้ไอ้
บ๊ายบาย
ใจ ใจ ลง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 ไอ้เหี้ยลง
เออ
ไอ้เหี้ยลงลง
ลูกโป่งสีชมพู
ลง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยลงลงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพวกมึงก็ต้องตายตามกูเลยขนาดไอ้เหี้ย
อะไรไม่ได้แบกข้ามเรืออยู่
พี่ไม่
ไอ้เหี้ยนี่
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่นนั่น